สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรี วันนี้นะครับขออนุญาตนำพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อทองคำ พิมพ์เกศไชโย7ชั้น นะครับ ซึ่งพระสมเด็จ ทองคำพิมพ์เกศไชโย องค์นี้นะครับ สร้างนะครับจากข้อมูลที่ผมได้นะครับ สร้างจำนวนเพียงแค่ 10 องค์ในโลกใบนี้เท่านั้นนะครับ พระองค์นี้นะครับ สร้างตั้งแต่ปี 2408 นะครับ ผู้ปลุกเสกคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ทองคำที่ใช้เป็นทองคำของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยในการจัดสร้างนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ เพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับ ถือเรียกได้ว่าตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นคือ 1 องค์ณวันนี้ของโลกนะครับ เรียกได้ว่ามูลค่าองค์นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะประเมินมูลค่าได้เลย นะครับ วันนี้เลยถือโอกาสนะครับนำออกมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมในพระบารมีในส่วนของพระทองคำ 100% มีการตรวจสอบเช็คอย่างเรียบร้อยนี่คือทองคำ 100% ครับ ในส่วนของพระนะครับจำนวนในการจัดสร้างนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้เนี่ย10 องค์เท่านั้นนะครับ แต่เชื่อได้ว่า อยู่กระจายไปทั่วนะครับ แต่ที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเนี่ยนะครับมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับที่เห็นในเวลานี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังของพระสมเด็จทองคำนะครับ พิมพ์ เกศไชโย7ชั้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมี ตาครุฑนะครับแล้วก็ระบุพศในการสร้างนะครับ2408แล้วก็มีสัญลักษณ์วจนะครับเป็นดาว8แฉก ซึ่งงบประมาณในการจัดสร้างเนี่ยเป็นของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ เพราะว่าท่านเป็นช่างทองอยู่แล้วนะครับ ก็ถือเรียกได้ว่าผู้ที่จะครอบครองพระสมเด็จ เกศไชโย องค์นี้นะครับ อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย ผมเชื่อได้ว่าต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาและบารมีสูงมากนะครับจากข้อมูลที่ผมได้พระสมเด็จ นะครับ เกศไชโย7ชั้นองค์นี้นะครับ เคยอยู่ บนคอของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะ ครอบครองต่อนะครับก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนามีบารมีและที่สำคัญครับต้องมีกำลังเงินมากพอที่จะบูชาได้ นะครับในเรื่องของมูลค่าองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าประเมินค่าไม่ได้ นะครับ แต่สำหรับวันนี้ฮะ นะครับซึ่ง ท่าน เจ้าขององค์พระนะครับท่านได้ เมตตานะครับที่จะแบ่งปันให้นะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่มีบุญมีวาสนาที่จะได้ครอบครองนะครับซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะครับเพราะคนคนนั้นจะต้องมีเงินฮะ นอกจากเงินแล้วนอกจากมีวาสนามีบุญแล้วคุณต้องมีเงินนะครับถึงจะสามารถครอบครองได้สำหรับ พระสมเด็จทองคำพิมพ์เกศไชโย7ชั้นทองคำองค์นี้ นะครับเปิดให้บูชาที่30 ล้านบาทหนึ่งเดียวของโลกณเวลานี้ตอนนี้ที่นำออกมาให้ทุกท่านได้รับชมได้ชื่นชมในพระบารมีนะครับก็ถือโอกาสนำออกมาให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนำองค์พระออกจากกรอบนะครับแล้วให้ทุกท่านได้เห็นนะครับนี่คือ ได้นำออกจากกรอบทองคำแล้วนะครับด้านหน้า และ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ซึ่งการตรวจสอบนี่คือทองคำบริสุทธิ์นะครับทั้งองค์นะฮะเป็นทองคำทั้งองค์ไม่ใช่พระเปียกทองคำนะครับไม่ใช่นี่คือพระทองคำพิมพ์เกศไชโย7ชั้นที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้อธิษฐานจิตนะครับจากข้อมูลที่ได้จากครูบาอาจารย์นะครับเช็คมาจนครบเนี่ยมีจำนวนจัดสร้างเพียงแค่10องค์เท่านั้นแต่ที่ปรากฏพบเห็นที่สามารถ นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้เนี่ยมีเพียง1องค์ณเวลานี้ก็คือองค์นี้นะครับ ทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับสาขาชลบุรีจึงถือโอกาสนะครับนำออกมาให้ท่านสมาชิกที่มีบุญวาสนาที่จะได้ครอบครอง นะครับให้บูชาที่30 ล้านบาทเท่านั้นนะครับก็สำหรับท่านใดที่มีบุญมีวาสนามีบารมีมีกำลังเงินในการที่บูชานะครับผมบอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งเดียวของโลกจริงๆที่ท่านจะเป็นผู้ที่ครอบครองพระสมเด็จเกศไชโยองค์นี้ไม่ใช่ใครก็ได้นะครับ บ้องบอกได้เลยว่าผู้ที่จะครอบครองจะต้องเป็นผู้ที่ มีบารมีสูงนะครับมีอำนาจมีวาสนาและมีกำลังเงินที่จะบูชาพระสมเด็จเกศไชโย7ชั้นขอโทษครับพระสมเด็จเกศไชโย7ชั้นเนื้อทองคำองค์นี้ไปได้ นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสแกน QR Code ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับหรือท่านจะเดินทางมารับพระเองด้วยตัวของท่านเองนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การ ติดต่อประสานงานให้สแกน QR Code เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ คิดว่าคงจะได้เจอผู้ที่มีบุญมีวาสนาบารมีและมีกำลังในการที่จะบูชาพระสมเด็จหนึ่งเดียวของโลกองค์นี้นะครับก็ขอ บารมีของพระสมเด็จวัดระฆังบารมีของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีพระบารมีของพระเกศไชโย7ชั้น ทองคำองค์นี้คุ้มครองท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ